สวัสดีค่ะ Popklin ค่ะ วันนี้นะคะ Popklin จะพาไปชมวิวชายทะเลบางพระกันนะคะ เออ โอ้ อา
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมันเจ เด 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 เด
เป็นบรรยากาศวิวทะเลบางพระนะคะ ก่อนที่โควิดรอบสามจะมานะคะ
เกิดมาก็มาตัวคนเดียว พอจะเป็นจะตายแค่แค่คนคนเดียว ว่าหรือเปล่าวะ
บ้าหรือเปล่าวะ
วะ
วะ วะ
วะ วะ วะ ลับหลังมันเอาเรื่องของมึงไปนั่งหัวเราะ
เป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ สวยมาก แต่เรานำมาปรับแสงนะคะ มันเลยไม่ค่อยมืดเท่าไหร่
ให้มึงทุกวัน ควาย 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 ควาย
เป็นความสนุกความสุขส่วนตัว
เงีย เงีย เงีย
ในการที่เราได้ออกไป
เงีย
ท่องเที่ยวถ่ายรูปรับลมทะเล
มองแมวสนีเอาใจมึงคืนมาให้หมดเอาไว้ เก็บใจของมึงแล้วรักตัวเองให้มันมากที่สุด เออ เออ กูบอกให้มึงนั้นเลิกเป็นควาย
ซึ่งทำช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อสนองอารมณ์ของตัวเองในการที่จะเก็บคลิปการท่องเที่ยวของเราเอาไว้ เพราะว่า Popklin นั้นชอบถ่ายรูปเป็นอย่างมาก จึงต้องสร้างช่อง YouTube เอาไว้เพื่อเก็บคลิปของตนเอง
ใคร ไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมันเจ
โยโย่
เด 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 เด